สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีรถรุ่นใหม่ที่จะมีการเปิดตัวกันในงาน Motor Expo ปลายปีนี้นะครับ นั่นก็คือรถรุ่น neta S รถสปอร์ตคูเป้ 4 ประตู ไฟฟ้าล้วนนะครับ โดยเจ้า neta S นะครับ ถูกเปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศจีน เมื่อช่วงกลางปี 2565 ที่ผ่านมา โดยในตลาดจีนนะครับ มีเลือกด้วยกัน 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น LiDAR Version ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 231 แรงม้า และเวอร์ชันสมรรถนะสูงที่เรียกว่า Special Version ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 462 แรงม้า แต่ในประเทศไทยนะครับยังไม่มีการวางกำหนดการในการจำหน่ายออกมา แต่จะถูกนำมาจัดแสดงต่อสาธารณชนให้สัมผัสกันที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 ส่งท้ายปลายปี 2565 นี้นะครับ ด้านจุดเด่นของ neta S นั้นอยู่ที่ดีไซน์ตัวถังสไตล์คูเป้ 4 ประตู พร้อมประตูคู่หน้าที่สามารถเปิดได้แบบปีกนก ติดตั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน พร้อมหลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาด 1.9 ตารางเมตร และล้อลอยขนาด 19 นิ้ว ภายในห้องโดยสาร ติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 13.3 นิ้ว พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมหน้า AR UHD ที่ใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง ขณะที่หน้าจอ Infotainment เป็นแบบ Ultra Thin ขนาด 17.6 นิ้ว พร้อมหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าขนาด 12.3 นิ้ว ทำงานผ่านระบบประมวลผล Smart Cockpit Platform โดยชิป Snapdragon รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณ 5G และขับกำลังเสียงผ่านลำโพง 21 จุดรอบคัน และ neta S ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ NETA Pilot 4.0 เวอร์ชันล่าสุด ที่ให้ประสิทธิภาพเทียบเท่าระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวล 4 ทำงานผ่านเซ็นเซอร์ LiDAR จำนวน 2 ตัว กล้องรอบคัน 11 ตัว Millimeter Wave Radar จำนวน 5 ตัว และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกอีก 12 ตัว ซึ่งนอกจากจะช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติทั้งในเมืองและความเร็วสูงแล้ว ยังมีระบบจดจำที่จอดรถ และระบบเรียกรถอัตโนมัติด้วย หากเพื่อนๆท่านไหนอยากจะเห็นคันจริงนะครับ ก็ต้องไปงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 Motor Expo ระหว่างวันที่ 1-12 ธันวาคมนี้ ที่ Impact Challenger 1-3 นะครับ หากคลิปนี้ประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ